Helikopter, helikopter.
มาเร็ว มา
Run.
สวัสดีค่ะ พวกเรา HeHaa TV นะคะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาเล่นแอปแปลภาษาหมากับแมวในนี้
ใช่แล้วค่ะ
ไป เดี๋ยวเรา
ของเมย์นะคะ เป็นแอปชื่อว่า Dog Translator นะคะ ตัวนี้เลย
ใช
ก็จะมีแบบพูด
่
มีให้หมาพูดกับเรา แล้วก็มีแบบเราสื่อสารกับหมาอะไรเงี้ย
แล้วก็ ของหนูคือเหมือนของเมย์แต่ว่าของหนูชื่อเมียวทอกนะคะ อันนี้ก็ต้องกดค้างแล้วก็ให้แมว ถ้าแมวร้องออกมา มันก็จะแปลภาษาให้
อันนี้ก็คือจะมีนี่ ตัวนี้ก็คือจะเป็นหน้าหมาหมานะคะ ว่าแบบ อ่ะสมมุติว่าฉันกดรักใช่ปะ
ตัวเก่า
ร้องไห้หน่อย
โมโม่เลิกเราอยู่นะ
ร้องไห้เหรอลูก
ตัวสั่นกลัว
มันกลัวมือเลยเนี่ย
เห็นไหมไม่อยากอยู่กับกู
อ่ะ
มันไม่ได้อยากอยู่กับมึง
อันนี้คื อเดี๋ยวเมย์จะพูดกับโมโม่โมโม่แม่รักหนู อุ้ยทำไมกูเสียงใหญ่ขนาดนั้นเลย เสียงใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอไหนโมโม่ลองพูดกับแม่สิลูก
แล้วกันนั่ง
โอ้ยแม่เจ็บ ฟันแม่ค่ะ เจ็บไหมลูกเจ็บไหมคะ
โอ้โห จุบจุบโอ้
แปลตรงนี่จุ๊บจุ๊บ
อันนี้แปลว่า you are the best
ผู้เชี่ยวชาญนะ
คนเลี้ยงที่ดีที่สุดปะ
อุ้ย
โอ้ย
แล้วเมย์กด
แม่เจ็บแล้วนะลูก
อยู่ไหมน่ะเมย์กดอัดอยู่ไหมน่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวลองก่อนนะ ปกติเวลาเรียกอะเงี้ยว เงี้ยว เงี้ยว รู้เดี๋ยวเราพูดนิดนึง
นั่นแหละมันขึ้นแล้วนะ
นิดนึงนะ
เอาหน่อยเอาหน่อยกำลังถ่ายอยู่เอาหน่อย
เร็ว
โชว์ตัวหน่อย
หนูจะได้มีเงินเดือนกับ ตัวอื่นเขาแล้วนะลูก ร้องหน่อยเดี๋ยวแม่ซื้อขนมให้
เป็นแมวดังที่สุดในซอยนะเว้ย
หยีหยีแมว
เราจะเป็นแมวดังที่สุดในซอยนะ
นะเว้ย เอาดิ พูดดิ
คือถ้าแบบอยู่อย่างเงี้ยนางจะไม่ค่อยร้องแล้วก็แบบว่าไม่ค่อยเรียก
โอ้ยจริงจริง
ไปไหนลูก ไหน
รู้เลย
เดี๋ยวเราใส่อันนี้นะคะ เขาจะร้องเพราะว่าเขาอึดอัดแล้วเขาก็จะแบบ เขาจะร้องเพราะว่าปลาทูเป็น อะไรที่ไม่ชอบร้องมาก มันสามารถแปลภาษาแมวได้นะคะ ตัวนี้แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราร้องเมียวอะไรเงี้ย มันก็จะขึ้นสวัสดีอะไรเงี้ย เพราะว่ามันน่าจะเป็นแบบเมียวเมียว
เดี๋ยวไปก่อนไหม
ไปแล้วเหรอเมียว
หรือว่าทุกคนจะยืนรุมมัน
นี่ไง ว่าไง มันไม่ร้องอ่ะทุกคน ปลาทูเอาง่ายๆอะอาจจะไม่สำเร็จนะ เพราะว่าถ้าเป็นตัวอื่นอ่ะ มันแปลได้นะ แบบว่าแอปเนี้ยมันแปลได้นะสำหรับแมวตัวอื่น ยกเว้นแมวอ้วนขี้เกียจแบบนี้นะ อะไรอ่ะ
อ่ะจุ๊บก่อนก่อนก่อน อ่ะเร็ว มาเร็วมาแกล้งโมโมให้โมโมเห่าเร็วมานี่
เอาชอบ
เร็ว เร็วมาแกล้งโมโม่หน่อยอ่ะเร็วไม่แกล้งอะไรไม่แกล้งอะไรเร็ว อ่ะเร็ว เร็ว
ผมไม่รู้ว่าจับตรงเนี้ยผมก็เดินไปตรงเนี้ย
เจไม่ชอบหมานะคะทุกคน
โอ้ย เราไม่ทำทรงนี้จะดีกว่า
ให้โมโม่จุ๊บได้ไม่ได้เหรออ่ะโมโม่โมโม่จุ๊บโมโม่จุ๊บโมโม่จุ๊บซี่หน่อยโมโม่จุ๊บซี่หน่อยเออจุ๊บ
ไม่ได้ค่ะ เอาเป็นว่า
เดี๋ยวเราจะทดสอบนะคะถ้าโจรมานะคะมันจะเห่าหรือเปล่า
ได้เลย
ไม่เดี๋ยวเราจะให้ซีนะวิ่งไปแบบทำเป็นเหมือนกระชากเมย์ออกจากหมา แล้วให้หมายืนดูอยู่ร้องเลยเร็ว ถ้าเป็นแมว
กระโดดไปแบบอาคิโอ
ถ้าเป็นแมวหนูอะไม่กระดิกท่านี้เลย
ใส่เมียหมาหนีเลยไม่ช่วยแล้ว
โอ้โหย
ไปแล้วแม่เอาตัวรอดเองแล้วแม่
โอ้ย
โอ้โหอ้อนยันกล้องอ่ะคิดดูดิ
ก็ภารกิจพิชิตหมา
เหมือนอยู่อ่ะ
ผมว่าวิ่งกันไปแบบโคตรไล่กันแล้วก็ให้นอนเลยเหมือนเจมพัดมาแข่งกีฬาสีอ่ะ
ถ้าเป็นดึงเมย์ไปอะ
お前はもう死んでいる。
Run.
ไหนแกล้งจับเมย์ดิ
Run.
หมา
พี่เต่าจะไม่ขึ้นพี่เต่า เฮ้ยมา
ใครทำแม่ ใครทำแม่ เก่งมาก โอ้เก่งมาก
เร็ว ถ้าให้หมาเลี้ยวไม่ใช่เลย
นี่จะบอกว่าแมวหนูอ่ะก็รักเจ้าของไม่เชื่อพวกมึงลองจับกู
อ่ะไม่จับไป มาดู
เฮ้ยเฮ้ยมันร้องมันร้อง
สุกัด
เฮ้ยยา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 ย
เอาจุ๊บหน่อยให้จุ๊บ
แมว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 
อ่ะจุ๊บหนึ่งทีจุ๊บหนึ่งทีไป
แมวแมวแมว
กินไหม
เขาจะเป็นคนที่ ขี้เกียจซะทุกอย่างขี้เกียจพูดขี้เกียจเดินขี้เกียจนอนขี้เกียจกิน เฮ้ยอะไรของมันวะ ไม่ร้องนะคะ เราจะทำยังไงดีคะทุกคน
1 hour later.
เอ้ยเอ้ย เดี๋ยวเรา กดค้างไว้นะคะ เราต้องแบบแอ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 บดู เมียวเมียว
อยู่ตรงนี้เปล่า
มันร้องเอ๊ะ เดี๋ยวเราลองเอาอย่างนี้นะน่าจะเป็นคำที่มันร้อง <laughs> แมวแมว เมียว เดี๋ยวลองโหลดแอปอื่นก่อนนะทุกคน
แมวแมว อุ้ยมันกัด ให้มันก่อน
1 hour later.
นี่พูดแล้วทุกคน รักจังเลย โกหก โกหก
แล้วก็
ก็จบไปแล้วนะคะกับการเล่นแอปอะไร
ของเมย์เป็นแอปอะไรเนี่ยอะไรวะ Dog อะไรนะ Dog Translator
อ๋อ
ก็คือของเมย์เป็นแอป Dog Translator นะคะก็จะมีแบบว่าให้น้องหมาคุยกับเราเราคุยกับน้องหมาอะไรอย่างนี้นะคะ
ส่วนหนูก็จะเป็นเหมียวทอล์ก
เอา
เอาด้วยเอาด้วย
เอา
มาตีละ
น้องสุกติเอา
เอาดิ
เอา
เอาดิเอาดิเอาดิ โอ้แม่งโดนหักเงินเดือนนะ
ไม่เอา
สรุปว่าแมวหนูก็พูดได้คำหนึ่ง
พูดว่า
รักจังเลย
โอ้ย
เป็นไงน่ารักนะแต่มันน่าจะพูดแบบ
ฟิลแม่ลูกเหรอ
ไม่ใช่พูดแบบเอากูออกไปเหอะกูเลยต้องบอกว่ารักจังเลย
อ๋อ
แต่มันไม่ดื้ออ่ะอันนี้มัน
น่าเป็นประมาณนี้ใช่
ของเมย์ก็นั่นแหละทุกคนทำอะไรแม่ไม่ได้ห้ามทำเมย์แล้วก็ห้ามฉุดกระชากลากดึงไม่งั้น
โอ้ย
วิ่งสิคะรออะไรไม่ใช่วิ่งไล่นะไม่ใช่วิ่งไล่นะวิ่งหนีนะวิ่งหนีกลัวเขาเหยียบ
แต่นี่ไม่ได้นะ แต่นี่นอนอย่างเดียวเลย
ใช่ค่ะแล้วก่อนจบคลิปนะคะวันนี้ก็จะโชว์โมโม่จุ๊บเจมค่ะจุ๊บเจมค่ะ
<laughs>
จุ๊บปะ
ก็ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยจะได้มี
ใช่มันจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆและถ้าเพื่อนๆนะคะอยากให้โมโม่อยากให้ปลาทูมาถ่ายอีกนะคะก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ด้วยนะคะ
ใช่แล้ว ใช่อยากว่าอยาก
อยากให้น้องทำอะไร
ใช่
feel แบบ
วิ่งแข่งกัน
ได้แล้วไม่มีแล้ว
โอ้รู้เลยลงข้างไหนรู้เลยอะ
เหนื่อย เหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้วแม่
ก็วันนี้นะคะเราไปก่อนดีกว่าค่ะเดี๋ยวพาน้องๆไปกินข้าว
ไป
นี่รักแมวมากเลยนะ
ไปไปนะคะทุกคน
บ๊ายบาย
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 บ๊ายบายไป
ลืมกดไลค์กด subscribe
Helikopter, helikopter.